ใช่เด็กเท่าเจอ
บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตยามเช้านะครับผมของชาวบ้านแถวบ้านนะครับ FC แล้วลุงเบียงก็ไล่นกนะครับผมส่วนยายบายก็เกี่ยวหญ้าให้วัวนะครับ FC
แต่ละเสมอก็เลยมีความสุข
นะครับตื่นเช้ามามีแต่รอยยิ้มนะครับผมพบปะคุยปะคุยไปเฮฮาไปนะครับผม
ไปให้ห้าปาร์ตี้ไป
เออ เกี่ยวหญ้านะครับผมให้วัวนะครับ FC
เกี่ยวหญ้าให้วัวให้ควาย
นี่ คุณยายนี่ไม่ได้ไปหาอะไรขายอะไรวันนี้
เอาหาอยู่
หาอะไร
หาอยู่ทุ่งนี่แหละ
อ้าว
หาอยู่ทุ่งนี่
หาอยู่ทุ่งนี่แหละ
หาหอยหาปูหาปลาขายจ้ะวะ
หา
อ๋อไม่
อยู่ทุ่งนี่แหละ
เออก็มี
ดอกว่านั่นน่ะ
อ๋อนะ
เอากว่ากันวิแล้วแหละนำมาไหนนะ
เอาไปดีแท้สำนึก
แบ่งผมไม่ต้องเอาไปของเขา <laughs> มันได้น้อย
เออนี่เด้
FC มันได้น้อยนะผมมัน
กว้างมากกว้างขวาง
เดี๋ยว เมื่อ
กว้างขวางและยูทูบกว้างขวาง
วานผมได้แล้วผมเช็ดตู้เมื่อวานเนี้ย มันนี่ไม่เยอะไม่รู้ใครเอาก่อนนะ
อ๋อหาอะไรหาอยู่ทุ่งนี่แหละ
อันบี้เนี่ย
ตัวกว้างขวางตัวเนี่ย
เออ ไม่รู้ใครเอาก่อนเราก็ได้แค่นี้นะครับผม
ให้เอาก่อนคนนั้นโชคดี
เออเรามาสายไง ดูครับดูบาอูเกี่ยวหญ้า FC ดูครับเกี่ยวหญ้าให้วัวนะครับผม เพราะว่าวัวตอนนี้ทุ่งนาจะแห้งแล้งนะครับผม ฝนตกเมื่อวานเมื่อก่อนก็อีก 4-5 วันนะครับถึงจะหญ้าถึงจะขึ้นนะครับผมตอนนี้ก็เกี่ยวไปก่อนนะครับผม นะครับผม FC ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับผมการใช้ชีวิตแต่ละเช้านะครับผมต้องมาหาเกี่ยวหญ้านะครับอู้ชกยุบโป้หน่อย <laughs> นะครับผม นี่ครับ FC มาเป็นความสุขนะครับผมความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับ FC นะ ตื่นเช้ามาก็ สูดลมบรรยากาศที่ สดใสนะครับผม เต็มออกซิเจนนะครับผม เดี๋ยวไปหยอกลานไปนึงลานให้หอมแก้มหรือเปล่าครับ
อ๋อหอมแก้มล้างอะไร
หอมแก้มหน่อยเร็ว แก้มหอมแก้มหน่อย แก้มลุงหอมแก้มนะเร็วเร็วเร็วหอมแก้มเลยแกเร็ว
อ๋อนู่นนี่ก็เลยนะ
เอาเอา เอ๊ะหอมแก้มกันเร็ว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 นี่ลานตัวตึงตัวตึงอันนี้ตึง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 ไอ้โจ้จ้ะ กินไม่เถอะมา ทำได้ยังไง
ไปหอมไปนะ
เออให้หอมเออ
จังหอมจัง
วันนี้อารมณ์ดีครับผมให้จับให้หอมวันนี้นะ
หอมจังเลย
นี่ครับผม ชาวบ้านก็ หาเลยนกหาเกี่ยวยงเกี่ยวหญ้านะครับผม นี่
พี่อา
นี่คือเจ๊ไม้ครับเจ๊ไม้คนสวยประจำซอยนะครับผมนนเจ้าหนึ่งนะครับไรนกนะ FC เป็น ความสุข
ละย้อนละไอ้ลงเกินยางสติ๊กบ่
มันเป็นความสุขเล็กๆนะครับผมใจ เด้งเด้งดังดังเด้งเด้งดังเด้ง วันนี้เราดีให้จับวันนี้นะครับผมเราให้จับนะครับผม เย้ <laughs> <laughs> นี่แหละ <laughs> ไอ้
อย่าจกปาก
ถอดปาก เอามือออกนะครับผม โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็มาชมวิถีชีวิตนะครับผม ของชาวบ้านนะครับผม ทำอะไรกันบ้างแต่เช้านะครับผม มีความสุขนะครับ สูดดมออกซิเจนนะครับ FC
นี่
นี่ครับ
ขี้ไก่อัดเม็ดนะเนี่ย ใส่เนี่ย
ไหน ไหนเหรอ
เออ
สวยเหรอ
กระสอบละ 200
ถูกเนาะ แต่ข้าวก็ดีเนาะ
ฮะ
ซื้อดิ
โพนสวรรค์สไงกี่เด้
อันนี้คือไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีใช่ไหมเนี่ย
กระสอบ 200
ใส่ปุ๋ยเคมีหรือเปล่า <coughs> มีดิ โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงนี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ